ประเทศไทยในสงครามเวียดนาม โดยราชอาณาจักรไทยในสมัยรัฐบาลเผด็จการจอมพลถนอมกิติขจร มีบทบาทในสงครามเวียดนาม โดยประเทศไทยเป็นผู้จัดหากำลังภาคพื้นดินรายใหญ่ที่สุดอันดับสามแก่เวียดนามใต้ รองจากสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ เนื่องจากที่ตั้งใกล้เคียงกับประเทศไทย รัฐบาลไทยจึงเฝ้าติดตามความขัดแย้งของเวียดนามอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ประเทศไทยยังไม่ได้เข้าร่วมสงครามอย่างเป็นทางการ จนสหรัฐมีมติอ่าวตังเกียหรือมติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นมติร่วมซึ่งรัฐสภาแห่งสหรัฐอเมริกาผ่านเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อตอบโต้ยุทธนาวี ระหว่างกองเรือตอร์ปิโด หนึ่งสามห้า ของกองทัพเรือเวียดนามเหนือ และเรือพิฆาต ยู เอส เอส Maddox เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม และยุทธนาการทางทะเลครั้งที่สอง ที่ว่ากันระหว่างเรือเวียดนามเหนือ และเรือประจันบาน ยู เอส เอส Maddox และ ยู เอส เอส Turner